สวัสดีครับ เดือนนี้ groove Publishing เรามีหนังสือที่น่าสนใจมานำเสนอมากมายหลายเรื่องนะครับ เรื่องสั้นเล่มเล็กเรื่องใหม่ล่าสุดของพงศกรฟ้าคำรนเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่หายตัวไปอย่างลึกลับนางเอกของเราเป็นน้องสาวก็เลยไปติดตามหาที่คฤหาสน์ฟ้าคำรนต้องมาติดตามกันในเรื่องสั้นเล่มเล็กเล่มนี้นะครับ อีกหนึ่งเรื่องเป็นการกลับมาในรอบ สิบ ปีเลยนะฮะบุรำปรัมปราครับเป็นหนังสือที่ขายดีมากๆ แล้วก็ขาดตลาดไปช่วงหนึ่ง เมื่อสุดสาครหลุดออกมาจากพระอภัยมณีมาอยู่ในโลกปัจจุบันเรามาดูกันว่าจะเกิดความปั่นป่วนวุ่นวายขนาดไหนมณีแดนสวงครับนางเอกของเราเป็นนางฟ้าและเธอพบว่าผู้ชายกับผู้หญิงสองคนที่กำลังจะแต่งงานกันเขาไม่ได้เป็นคู่กันนางก็เลยลงมาล่มงานวิวาห์ของเขาและเดือนนี้เรามีเรื่องสั้นเล่มเล็กอีกห้าเล่มที่เปิดจำหน่ายด้วยนะครับใครที่ติดตามเรื่องราวลึกลับแล้วชอบที่จะลุ้นไปกับตัวเอกต้องอย่าพลาดสมุทรมายาส่วนสายหวานสายที่ชอบเรื่องราวรักโรแมนติกก็ต้องอย่าพลาดลูกโป่งสีแดงนะครับใครที่ติดตามซีรีส์เครื่องประดับอาถรรพ์ของผมโอ้โหภูมิใจนำเสนอมากๆชื่อเหรียญสแครับใครที่เป็นแฟนซีรีส์นักสืบสตรีศรีอยุธยาต้องไม่พลาดลายสุหรัดเด็กๆจะก่อวีรกรรมยังไงบ้างมีส่วนช่วยสืบคดีมีสายเลือดนักสืบเหมือนคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่าใครที่ชอบแมวพลาดไม่ได้เลยมารวยคือแมวสีสวาดมีชีวิตอยู่ในวังแห่งหนึ่งอย่างสุขสบายวันดีคืนดีฮะหลุดออกมาต้องไปเผชิญกับโลกภายนอกที่สับสนวุ่นวายก็สามารถสั่งซื้อหนังสือเหล่านี้ได้ในช่องทางต่างๆของกรุ๊ปทุกช่องทางนะครับ